สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ CSR Shifter Thailand คลิปนี้ผมจะมารีวิวรถ Classic Car ของซีซั่นที่ 124 Alfa Romeo 8c Spider คลิปนี้ก็จะมารีวิวกันสั้นๆนะครับ Alfa Romeo 8c Spider เนี่ย มีเปิดให้หยอดกันแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาใช้กุญแจเงินหยอดก็เป็น Classic Car ทั่วไปเนาะเบื้องต้นนะครับ บริษัท Alfa Romeo เป็นบริษัทรถยนต์ของประเทศอิตาลี ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ Fiat แน่นอนว่า Fiat ก็เป็นเจ้าของ Ferrari ด้วย ทีนี้เราก็จะเห็นว่า Alfa Romeo รุ่นหลังๆ มีการแชร์เทคโนโลยีของ Ferrari มาค่อนข้างมากนะครับ รถคันนี้นะครับ 8c Spider พื้นฐานของมันเนี่ยจริงๆ มันก็คือ Alfa Romeo 8c Competizione แต่ว่ามีการเอาหลังคาออกนะครับแล้วก็ใช้เป็นหลังคาผ้าใบ โดยมีระบบไฟฟ้าในการปิดหลังคาแทนนะครับ รถคันนี้ประกอบที่โรงงานโมเดนานะครับของ Maserati ดีไซเนอร์ชื่อว่า Wolfgang Egger ตัว Alfa Romeo 8c Spider เนี่ยมันมีการเปิดตัวคอนเซปต์มาในปี 2005 ซึ่งก่อนหน้านั้นจริงๆ ก็มีตัว 8c Competizione อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เปิดตัว Spider เนี่ยในงาน Pebble Beach Concours d'Elegance และเริ่มผลิตจริงในปี 2008 เปิดตัวที่ผลิตจริงนะครับใน Geneva Motor Show ปีนั้นด้วย รถคันนี้นะครับถูกผลิตขึ้นมาจำนวนจำกัดเพียง 500 คันนะครับ แต่ละคันมีราคาค่อนข้างแพงนะครับ คือ 200,000 ยูโร ผมต้องบอกก่อนงี้ว่าไอ้รถคันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคู่แข่งของมันก็จะเป็นFerrari ตัว California แล้วก็ถ้าเป็น Maserati ก็เป็น Maserati Gran Turismo ทีนี้ราคาของแต่ละคันเนี่ยของ Ferrari ก็อยู่ที่แสนต้นๆ Gran Turismo ก็อยู่ที่แสนต้นๆ แต่ 8c Spider เนี่ยมันโดดขึ้นมาเป็น 200,000 เลยนะ คือถือว่าเป็นรถที่ราคาค่อนข้างแพงมาก Layout ของรถคันนี้นะครับเป็น Front Mid Engine Rear Wheel Drive คือเครื่องอยู่ข้างหน้า แต่ว่าตัวตำแหน่งเครื่องยนต์เนี่ยจะถอยมาอยู่ด้านหลังของ a s t e r o n a ทำให้มีความใกล้เคียงกับรถที่เป็น Mid Engine เป็นรถ sport car นะครับเป็น Two Door Spider อย่างที่ผมเรียนไปนะครับ Alfa Romeo เนี่ยเจ้าของมันเป็นเจ้าของเดียวกันกับ Ferrari คือ Fiat นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์ที่นำเทคโนโลยีของ Ferrari มาใช้นะครับ เครื่องยนต์ของมันก็จะเป็นเครื่องยนต์ 4,691 cc Ferrari Alfa Romeo F136 YC V8 444 แรงม้าที่รอบเครื่องยนต์ 7,000 รอบ มีแรงบิดสูงสุดที่ 480 นิวตันเมตร ที่รอบเครื่องยนต์ 4,750 รอบ เกือบๆจะเป็น flat torque คือแรงบิด 80% นะครับ คือ 80% ของ 480 นิวตันเนี่ยมันลากมาแต่ 2,500 รอบนะแล้วค่อย peak ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึง 4,750 รอบ Redline ของรถยนต์คันนี้จะอยู่ที่ 7,500 รอบ แล้วก็จะมี Rev Limiter ไม่ยอมให้เครื่องยนต์ rev ไปมากกว่า 7,600 รอบ จับคู่กับเกียร์ Automated Manual ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือตัวลูกเกียร์ของ Manual นะครับ แต่ว่าใช้ระบบสมองกลคอมพิวเตอร์มาช่วยในการจับคลัตช์ปล่อยคลัตช์เปลี่ยนเกียร์ มันสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ใน 0.175 วินาที ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะใน sport mode น้ำหนักตัวถังอยู่ที่ 1,675 กิโลกรัม ถามว่าน้ำหนักนี้เป็นไงก็ถือว่าโอเค กลางๆ ไม่เบาไม่หนักจนเกินไปนะครับ แล้วก็ตัวเบรกใช้ Brembo Carbon Ceramic Brake นอกจากนั้น windshield ยังทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยไอ้กรอบกระจกด้านหน้าของตัวรถนะครับทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ มีการกระจายน้ำหนักที่ดีมากนะครับ คือหน้า 50 หลัง 50 เท่าที่ดูนะครับตั้งแต่เครื่องยนต์แพลตฟอร์มของตัวรถการกระจายน้ำหนัก น้ำหนักของตัวรถเทคโนโลยีที่ใส่เข้าไป มันน่าจะเป็นรถที่วิ่งได้เร็วใน track คือเท่าที่ดูอ่ะมันน่าจะเร็วแล้วล่ะ แต่พอวิ่งจริงนะครับ มันไม่ได้ดีขนาดนั้น ทาง Top Gear เนี่ยเคยรีวิวตัว 8C Competizione นะครับ คือ Jeremy Clarkson เขาบอกว่ารถคันนี้นะครับ มันจริงๆ มันไม่มีอะไรดีเท่าไหร่เลย ข้างในดีไซน์ก็แปลกๆ อุปกรณ์ก็อยู่ผิดที่ผิดทาง ตัว handling ก็ไม่ได้ดี มันมีดีอย่างเดียวคือดีไซน์ รถคันนี้ทั้งคัน Jeremy Clarkson บอกว่ามันเป็น art คือมันเป็นศิลปะตั้งแต่หน้ารถยันหลังรถ ทุกอย่างศิลปะหมดเลย ซึ่งผมก็ค่อนข้างจะเห็นด้วย เพราะว่าหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าคนชอบก็คือจะชอบมากเลยจะบอกมันสวยมาก ในทางกลับกันถ้าคนไหนไม่ชอบ ก็คือจะบอกรถคันนี้น่าเกลียดไปเลย รถคันนี้จะมีtop speed อยู่ที่ 290 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งมันจะช้ากว่าตัว Competizione ที่เป็นหลังคาแข็งอยู่ 2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ตัว Competizione เนี่ยมีคนไป test แล้วบอกว่าจริงๆ แล้วมันอาจจะวิ่งได้ถึง 306 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ 4.2 วินาที วิ่ง quarter mile อยู่ที่ 12.4 วินาที ซึ่งก็ถือว่าพอใช้ได้ ทีนี้มันเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกมนี้นะ โมเดลของรถคันนี้ในเกมนะครับ ก็จะสามารถเปิดประตูสองข้างออกมาได้นะครับ แล้วก็เปิดฝากระโปรงออกมาจะเห็นเครื่อง V8 ที่เป็น Alfa Romeo Ferrari นะครับ ส่วนตัวผมนะค่อนข้างจะชอบรถคันนี้นะ ผมว่ารถคันนี้มันสวย ผมอยู่ในกลุ่มที่ชอบนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมอยู่ในกลุ่มที่ชอบหรือไม่ชอบ ตัว 8C Competizione เคยเข้ามาในเกมนี้แล้วนะครับ ตัวหลังคาแข็งเป็น 5 ดาวม่วง ซึ่งเป็นรถจ่ายเงินซื้อ แต่ตัว 8C Spider เนี่ยเข้ามาในเกมนี้เป็น Milestone นะครับ ก็จะมีทั้งดาวเหลืองแล้วก็ดาวม่วง ตัว Competizione เนี่ยที่เป็นดาวม่วงนะ มันวิ่งค่อนข้างกลางๆเป็น tier 4ที่ค่อนข้างวิ่งได้กลางๆ แต่ตัว 8C Spider เนี่ยกลับเป็นรถ tier 4ที่วิ่งได้ค่อนข้างเร็ว top speed ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 10.297 วินาที ซึ่งถือว่าเป็นรถ tier 4ที่วิ่งได้ค่อนข้างเร็วนะครับ หลายคนก็จะตั้งความหวังว่ามันอาจจะเป็นรถ tier 4ที่น่าจะดีอ่ะ น่าจะแต่งได้อะไรประมาณนี้ ลักษณะการวิ่งของตัวรถมันจะคล้ายๆกับตัว RS6 นะ ก็คือออกตัวเนี่ยค่อนข้างจะช้ามากๆ ผมไม่ค่อยมั่นใจว่ามันจะผ่าน Tempest 3 tier 4ได้ด้วยรถเพียงคันเดียวหรือไม่ แต่ข้อสันนิษฐานคือไม่น่าได้ เพราะว่ามันเร่งช้ามาก คือออกตัวเนี่ยล้อมันฟรีหนักมากๆ feature part ก็หาไม่ยากจนเกินไป ทีนี้มาดูการ beat ค่า dyno นะครับ การ beat ค่า dyno ของรถคันนี้เนี่ยกลับทำได้ไม่เหมือน RS6 RS6 เนี่ยคือทำไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่ารถคันนี้นะครับถ้าใส่ feature part ครบทุกช่องเลือกใส่ที่ stage 5 จะ beat ค่า dyno ได้มากที่สุดที่ประมาณ 1.6 วินาที ถ้ามีการใส่ stage 6 เข้าไปด้วยเนี่ยการ beat ค่า dyno ก็จะน้อยลงนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 0.9 วินาที ถามว่ามันน่าเล่นไหมผมก็ขอสรุปโดยรวมเลยว่า ถ้า คนที่อยากจะได้รถที่วิ่งผ่าน Tier 3 Tier 4ได้ด้วยรถเพียงคันเดียวเนี่ยไม่น่าทำเท่าไหร่ มันก็อยู่ในเงื่อนไขเดียวกันกับ RS6 นะครับ แต่ว่าข้อดีที่มันดีกว่า RS6 หน่อยหนึ่งก็คือมันสามารถทูนให้เป็น Dyno Beater ได้บ้างนะ มันก็เอาไปลง Live Race ได้อยู่ มันก็จะเหลืออย่างเดียวแล้วว่าคือคุณชอบดีไซน์รถคันนี้หรือไม่นะ เพราะว่าประโยชน์ใช้สอยของมันจะหายไปอย่างนึงนะ คือผ่าน Tier 3 Tier 4ไม่ได้ด้วยรถเพียงคันเดียว แต่ถ้าใครมีรถที่มันเร่งเร็วๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ลองไปสลับกันดูเนี่ย มันก็เป็นหนึ่งในรถที่ช่วยให้คุณผ่าน Tier 3 Tier 4ได้นะ เพราะว่าถ้าของแต่งมันเต็มเนี่ย top speed ตอนวิ่งเข้าเส้นมันค่อนข้างเยอะนะ มันวิ่งทะลุ 420 ไปไกลเลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช anel ของผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ